สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาดูเรื่องใหญ่ที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเลยค่ะ โศกนาฏกรรมเครื่องบินขนส่งสินค้า ยู พี เอส เที่ยวบิน สองเก้าเจ็ดหก ที่ตกที่ลูอิสวิลล์ เคนทักกี้ เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองค่ะ วันนี้เราก็มีข้อมูลจากหลายทางเลยนะคะ ทั้ง รายงานเบื้องต้นจาก NTSB
ครับ คณะกรรมการความปลอดภัยของสหรัฐ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีรายงานข่าวต่างๆ แล้วก็ข้อมูลทางเทคนิคด้วยเพื่อจะมาลองดูกันว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วก็น่าจะสัมพันธ์กว่า คือทำไมมันถึงเกิดขึ้นได้
ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือเอ่อกลั่นเอาเฉพาะประเด็นสำคัญสำคัญออกมาเลยนะครับ ทั้งลำดับเหตุการณ์ตอนเกิดเหตุ แล้วก็เอ่อปมปริศนาทางเทคนิคที่เขากำลังดูกันอยู่ ผลกระทบต่างๆ และอีกเรื่องที่ผมว่าน่าสนใจมากคือ มันมีเงื่อนงำจากประวัติศาสตร์การบินที่อาจจะเกี่ยวข้องกันด้วยครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่านะคะ คำถามใหญ่ที่ทุกคนคงอยากรู้ก็คืออะไรล่ะคะ ที่เป็นเหมือนจุดอ่อนหรือปัจจัยที่ทำให้เครื่องบินใหญ่อย่าง MD สิบเอ็ด เนี่ย เอ่อ ซึ่งจริงๆก็ใช้งานกันเยอะนะคะ ต้องมาเจอเหตุการณ์รุนแรงแบบนี้ เริ่มจากภาพรวมก่อนนะคะ เที่ยวบิน ยู พี เอส สองเก้าเจ็ดหก เนี่ย เป็นเครื่อง MD สิบเอ็ด เอฟ ทะเบียน เอ็น สองห้าเก้า ยู พี แผนเดิมคือบินจากศูนย์ใหญ่ ยู พี เอส ที่ ลูอิสวิลล์ หรือ เอส ดี เอฟ ไปโฮโนลูลู เอช เอ็น แอล แต่เครื่องก็ตกหลังจากพยายามจะ take off ขึ้นไปได้แป๊บเดียวเองค่ะ ช่วงเช้าตรู่วันที่ สี่ พฤศจิกายน
ครับเรื่องความสูญเสียเอ่อข้อมูลล่าสุดตอนนี้ก็ยืนยันผู้เสียชีวิตรวม สิบสี่ คนนะครับ เป็นลูกเรือบนเครื่อง สาม คน แล้วก็ภาคพื้นดินอีก สิบเอ็ด คนครับ แล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบห้า คนได้ครับ ที่น่าเศร้ามากคือหนึ่งในผู้เสียชีวิตบนพื้นเป็นเด็กอายุแค่ สาม ขวบเองครับ
โห น่าสลดใจมากเลยค่ะ แล้วก็มีข้อมูลสำคัญที่ NTSB เขาเปิดเผยออกมาค่อนข้างเร็วเลยนะคะ เหมือนจะมีหลักฐานจากวิดีโอด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีวิดีโอจากสนามบินเลย
ค่ะ เขาบอกว่าเครื่องยนต์หมายเลขหนึ่งคือด้านซ้ายสุดกับไพลอน
ครับ ไอตัวเสาที่ยึดเครื่องยนต์นะครับ
ค่ะ ที่มันเชื่อมเครื่องยนต์กับปีก แล้วก็มีระบบสำคัญสำคัญผ่านเนี่ย มันหลุดออกมาจากปีก เอ่อหลุดตอนที่เครื่องกำลังเร่งความเร็วอยู่บนรันเวย์เลยนะคะ
ใช่ครับ ประเด็นเรื่องไพลอนหลุดนี่แหละครับ ที่กลายเป็นเอ่อจุดที่เขาเพ่งเล็งกันมากที่สุดเลย ทีนี้ถ้ามาดูข้อมูลจากกล่องดำนะครับ ถึงแม้ว่า เอฟ ดี อาร์ กับ ซี วี อาร์ เนี่ยจะเสียหายจากไฟไหม้ไปบ้าง แต่ NTSB เขาก็กู้ข้อมูลสำคัญช่วง หกสิบสอง วินาทีสุดท้ายมาได้ครับ
แล้วข้อมูลจาก ซี วี อาร์ เป็นยังไงบ้างคะ น่าสนใจไหม
น่าสนใจมากครับ คือเขาบอกว่าหลังจากนักบินเร่งเครื่องเต็มที่เพื่อ Take off หรือ Take off thrust ไปได้ประมาณ สามสิบเจ็ด วินาที ก็มีเสียงเตือนดังขึ้นเป็นเสียงกระดิ่งซ้ำๆมาครับ ดังในห้องนักบินเลย
อ๋อ เสียงเตือน
ครับ ดังต่อเนื่องไปอีก ยี่สิบห้า วินาที จนเสียงมันเงียบไป ซึ่งเอ่อคาดว่าน่าจะเป็นตอนที่เครื่องกระแทกพื้นแล้ว ซึ่ง NTSB เขาก็ยืนยันว่าไอ้ช่วง ยี่สิบห้า วินาทีที่เสียงเตือนดังเนี่ย ซี วี อาร์ บันทึกเสียงแบบว่าความพยายามอย่างหนักของลูกเรือในการควบคุมเครื่องเอาไว้ได้
โห แค่ ยี่สิบห้า วินาทีเองเหรอคะ
ใช่ครับ และไอ้จังหวะ สามสิบเจ็ด วินาทีหลังเร่งเครื่องเนี่ย มันสำคัญมาก มีผู้เชี่ยวชาญอย่างคุณเจฟ อิลิซารี อดีตนักสืบสวน NTSB เขาชี้ว่า เวลานี้น่าจะเกิดหลังจากเครื่องบินผ่านความเร็ว วี วัน หรือ Decision Speed ไปแล้วนะครับ
วี วัน คือจุดตัดสินใจใช่ไหมคะว่าจะไปต่อหรือหยุด
ใช่ครับ ถ้าผ่าน วี วัน ไปแล้วเนี่ย การจะเบรกหยุดบนรันเวย์ที่เหลืออยู่ มันไม่ปลอดภัยแล้ว เขาต้อง commit to fly คือต้องบินต่อสถานเดียว ไม่มีทางเลือกอื่น
แปลว่านักบินรู้ว่ามีปัญหาแต่ก็หยุดไม่ได้แล้วต้องพยายามเอาเครื่องขึ้นให้ได้
ถูกต้องครับ สถานการณ์คือเลวร้ายที่สุด รู้ว่าโครงสร้างเครื่องกำลังแย่ แต่หยุดไม่ได้ ต้องบังคับเครื่องที่อาจจะกำลังแบบว่าเสียหายหนัก ให้มันลอยขึ้นฟ้าให้ได้ด้วยเวลาแค่ ยี่สิบห้า วินาที ก่อนที่ทุกอย่างจะจบลง
โอ้โห ฟังแล้วบีบคั้นหัวใจแทนเลยค่ะ
ครับ มันเป็นสถานการณ์ที่น่าเห็นใจลูกเรือมากๆครับ
แล้วข้อมูลจาก เอฟ ดี อาร์ หรือระบบอื่นๆ มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็มีครับ สนับสนุนภาพเดียวกัน คือเครื่องทำความเร็วสูงสุดได้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม นอต
ประมาณ สามร้อย กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ แล้วก็ไต่ระดับความสูงได้มากสุดแค่ประมาณ หนึ่งร้อย ฟุตเองครับ เหนือพื้นดิน
สามสิบ เมตรเองเหรอคะ ต่ำมาก
ครับ ต่ำมากจริงๆ
ขอย้ำอีกทีนะคะ หลักฐานสำคัญคือเครื่องยนต์เบอร์หนึ่งกับไพลอนหลุดระหว่างวิ่งบนรันเวย์
ใช่ครับ ไม่ใช่หลุดหลังจากขึ้นไปแล้ว
ค่ะ
ชัดเจนเลยครับ เพราะเขาเจอซากเครื่องยนต์ที่หลุดออกมาเนี่ย พร้อมชิ้นส่วนใบพัด ตกอยู่ข้างๆรันเวย์ สิบ จุด อาร์ เลย
ในเขตสนามบินเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ในเขตสนามบินเลย ตอกย้ำว่าโครงสร้างไพลอนเนี่ย มันเสียหายก่อน หรือตอนที่เครื่องกำลังจะยกตัวหรือ วี อาร์ พอดี
แล้วก็มีเรื่องไฟไหม้ด้วยใช่ไหมคะที่ปีกซ้าย
ครับ N T S B ระบุว่ามีไฟไหม้ขนาดใหญ่ที่ปีกซ้าย แล้วก็มีวิดีโอยืนยันเปลวไฟชัดเจน
ค่ะ
ตรงนี้มันก็เลยเกิดคำถามเชิงวิศวกรรมตามมาว่า เอ๊ะ อะไรทำให้ไพลอนที่มันควรจะแข็งแรงมากเนี่ย มันแตกหักตอนที่ใช้แรงขับสูงสุดตอนวิ่งขึ้น แล้วลำดับเหตุการณ์มันเป็นยังไงกันแน่ คือไพลอนหลุดก่อน แล้วท่อเชื้อเพลิงขาดจนไฟไหม้ หรือว่ามีไฟไหม้จากเครื่องยนต์ก่อน แล้วความร้อนทำให้ไพลอนมันอ่อนลงจนหลุด
อืม เป็นไปได้ทั้งสองทางเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่การที่ทั้งเสียงเตือนในห้องนักบิน กับภาพที่เราเห็นจากข้างนอก คือไฟไหม้กับการหลุดเนี่ย มันเกิดไล่เลี่ยกันมาก มันชี้ไปที่ลักษณะการพังแบบ sudden catastrophic failure ครับ คือพังแบบรุนแรงฉับพลันในเสี้ยววินาที แทบไม่มีเวลาให้ทำอะไรเลย
น่ากลัวมากค่ะ ทีนี้มาดูที่ตัวเครื่องบินลำนี้กันบ้าง เอ็น ยี่สิบห้า UPS มีอายุ สามสิบสี่ ปีแล้ว
ครับ ถือว่าเยอะพอสมควร
ผลิตตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด เดิมเคยเป็นเครื่องบินโดยสารของการบินไทยมาก่อน ทะเบียน เอช เอส ที เอ็ม อี
อ้อ เคยอยู่กับเรานี่เอง
ใช่ค่ะ แล้วก็ถูกดัดแปลงเป็นเครื่องขนส่งสินค้าหรือ บี ซี เอฟ แล้วก็ส่งให้ UPS ปี สองพันหก ใช้เครื่องยนต์ จี อี ซี เอฟ หก
ครับ การที่เครื่องอายุเยอะขนาดนี้ และยังผ่านการดัดแปลงเปลี่ยนประเภทการใช้งานจากผู้โดยสารเป็นขนส่งสินค้าเนี่ย มันทำให้ประเด็นเรื่องประวัติการบำรุงรักษา แล้วก็การตรวจสอบความล้าของโครงสร้าง หรือ structural fatigue เนี่ย กลายเป็นเอ่อหัวใจสำคัญของการสืบสวนครั้งนี้เลยครับ
เครื่องที่ใช้งานหนักๆ นานๆ ก็ย่อมมีความเสี่ยงเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะ
ถูกต้องครับ มันมีความล้าของวัสดุสะสม
แล้วก็มีข้อมูลเรื่องการซ่อมล่าสุดที่ดูน่าสนใจนะคะ เหมือนว่าเครื่องลำนี้เพิ่งจอดซ่อมใหญ่นาน หก สัปดาห์เลยที่ซานอันโตนิโอ เท็กซัส
ครับ เพิ่งเสร็จไปเมื่อกลางเดือนตุลาคม หกสิบแปด นี้เอง
ค่ะ บันทึกของ FAA บอกว่าซ่อมรอยแตกในถังน้ำมันปีกส่วนกลาง แล้วก็จัดการกัดกร่อนที่โครงสร้างลำตัวส่วนล่าง
แต่จุดที่น่าสนใจแล้วก็ยังดูขัดขัดๆกันอยู่ก็คือมีรายงานข่าวอ้างคนเห็นเหตุการณ์ที่สนามบินนะครับ เขาบอกว่าเที่ยวบิน สองเก้าเจ็ดหก วันนั้นน่ะ delay ไปประมาณ สอง ชั่วโมง
อ้าวเหรอคะ
ครับ แล้วก็มีคนเห็นว่ามีการแบบว่าทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเครื่องยนต์ด้านซ้ายก่อนเครื่องจะออก
แต่ N T S B ว่าไงนะคะ
แต่ N T S B แถลงเบื้องต้นว่า UPS แจ้งว่าไม่มีการซ่อมบำรุงใดๆ ก่อนเที่ยวบินที่เป็นสาเหตุของความล่าช้า
อ้าว ไม่ตรงกัน
ครับ ซึ่ง N T S B ก็กำลังตรวจสอบวิดีโอวงจรปิดอย่างละเอียดอยู่ เพื่อดูว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นในช่วง สอง ชั่วโมงนั้น การที่ N T S B ใช้คำว่า UPS แจ้งว่าเนี่ย มันแสดงว่านี่ยังเป็นข้อมูลจากฝั่งสายการบินอยู่ การตรวจสอบช่วง สอง ชั่วโมงที่ล่าช้าเนี่ยสำคัญมากครับ ถ้าเกิดว่ามีการเข้าไปเอ่อทำอะไรกับไพลอน หรือเครื่องยนต์เบอร์หนึ่งจริง ๆ นี่อาจจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญเลย ที่อาจจะชี้ไปทางทฤษฎี maintenance induced failure
ความล้มเหลวจากการซ่อมบำรุง
ใช่ครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับที่อาจจะโยงไปถึงบทเรียนแพงๆในอดีตได้เลย
นอกจากเรื่องลูกเรือแล้ว เหตุการณ์นี้ก็รุนแรงบนภาคพื้นดินมากนะคะ เครื่องตกในเขตอุตสาหกรรมติดสนามบินเลย แล้วเชื้อเพลิงก็เยอะมากเกือบ สามหมื่นแปดพัน แกลลอน
ครับ ประมาณแสนสี่หมื่นลิตรสำหรับบินไกล
ก็เลยเกิดเป็นลูกไฟระเบิดต่อเนื่องทำลายอาคารไปสองแห่ง
ใช่ครับ ที่เสียหายหนักๆ ก็คือ Kentucky Petroleum Recycling เหมือนจะโดนชนตรงๆเลย แล้วก็เกรด A
เกรด A Auto Part Recycle เป็นร้านรีไซเคิลอะไหล่รถยนต์ เจ้าของเกรด A เขาเล่าว่าเห็นซากเครื่องยนต์ตกอยู่บนซากออฟฟิศเขาเลย
โห
ครับ แล้วเขาก็ยืนยันว่ามีพนักงานและลูกค้าเสียชีวิตด้วย ซึ่งก็รวมอยู่ใน สิบเอ็ด คนบนพื้นดินนั่นแหละค่ะ
อะไรทำให้ความเสียหายบนพื้นมันรุนแรงขนาดนั้นนะคะ มีคนเสียชีวิตตั้ง สิบเอ็ด คน
ปัจจัยหลักๆก็คือเชื้อเพลิงที่เต็มถังมากครับ แล้วก็ตกจากที่ต่ำมาก แค่ หนึ่งร้อย ฟุตมันก็เลยพุ่งเข้าย่านอุตสาหกรรมที่มีของติดไฟง่ายอยู่แล้วแบบเต็มๆเลย ก็เลยเกิดระเบิดซ้ำซ้อน แล้วไฟก็ลามเร็วมากครับ
ผลกระทบที่ตามมาเร็วมากและก็สะเทือนวงการเลยคือเรื่องกฎระเบียบใช่ไหมคะ ใช่ครับ เร็วมาก แค่ สี่ วันหลังเกิดเหตุวันที่ แปด พฤศจิกายน FAA ก็ออกคำสั่งฉุกเฉินด้านความสมควรเดินอากาศ หรือ อี เอ ดี
เป็นมาตรการเร่งด่วนที่ไม่ค่อยเห็นบ่อยๆนะคะ
แรงมากครับคำสั่งนี้ เอ ดี สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบสามถึงห้าสิบเอ็ด สั่งห้ามบินต่อไปเลยนะครับสำหรับ MD สิบเอ็ด กับ MD สิบเอ็ด เอฟ ทุกลำทั่วโลกทันที
ทั่วโลกเลยเหรอคะ
ครับทั่วโลกเลย เหตุผลที่ FAA ให้ไว้ก็ชัดเจน อ้างอิงอุบัติเหตุครั้งนี้ที่ไพลอนกับเครื่องยนต์หลุด และ FAA เขาประเมินว่า สภาวะที่ไม่ปลอดภัยนี้มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้น หรือพัฒนาในผลิตภัณฑ์อื่น ที่มีการออกแบบประเภทเดียวกัน
การใช้คำว่ามีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นหรือพัฒนานี่ฟังดูเหมือนเขาไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องของเครื่องลำนี้ลำเดียวแล้วนะคะ
ถูกต้องครับ นี่เป็นสัญญาณชัดเลยว่า FAA สงสัยว่าอาจจะเป็นปัญหาเชิงระบบ หรือ Systemic Issue ที่กระทบ MD สิบเอ็ด ทั้งฝูงบิน อาจจะเรื่องความล้าของโครงสร้างในเครื่องที่อายุเยอะ ปัญหาออกแบบไพลอน หรือปัญหาในกระบวนการซ่อมบำรุงที่อาจจะทำกันกว้างๆ
ค่ะ แล้วคำสั่ง อี เอ ดี นี้เขาให้ทำอะไรบ้างคะ
เขาสั่งให้ MD สิบเอ็ด ทุกลำต้องจอดอยู่กับพื้นครับ จนกว่าจะผ่านการตรวจด้วยสายตาอย่างละเอียด และที่สำคัญคือการตรวจด้วย Ultrasonics หรือ Ultrasonic Inspection ตรงโครงสร้างไพลอนทั้ง สาม จุดเลย เน้นตรงจุดเชื่อมต่อสำคัญสำคัญ พวก Truss Links Diagonal Braces Attachment Fittings แล้วก็ต้องดำเนินการแก้ไขตามความจำเป็นให้เรียบร้อยก่อน
การตรวจด้วยอัลตราโซนิกส์นี่คือเพื่ออะไรคะ
เพื่อหารอยแตกเล็กๆ ครับ ที่อาจจะซ่อนอยู่ใต้พื้นผิวที่ตามองไม่เห็น หรือ subsurface microcracks ซึ่งมันก็สนับสนุนหลักฐานเรื่องความล้า หรือความเสียหายที่อาจจะเกิดจากการซ่อมบำรุงนั่นแหละครับ
แต่ก็มีเรื่องน่าสนใจก่อนหน้านั้นคือเหมือน UPS กับ FedEx เขาสั่งหยุดบินเองก่อน FAA สั่งอีกเหรอคะ
ใช่ครับ หนึ่งวันก่อน FAA ออก อี เอ ดี คือวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ทั้ง UPS และ FedEx ที่เป็นผู้ใช้ เอ็ม ดี สิบเอ็ด รายใหญ่สุด สอง เจ้าของโลก เขาประกาศหยุดบินฝูงบิน เอ็ม ดี สิบเอ็ด ของตัวเองโดยสมัครใจไปก่อนแล้ว
อ๋อ ทำไมล่ะคะ
เขาให้เหตุผลว่าทำด้วยความระมัดระวังอย่างสูงสุด หรือ out of an abundance of caution แล้วก็ตามคำแนะนำของผู้ผลิตคือ Boeing
แสดงว่า Boeing ก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วเหมือนกัน
ครับ มีรายงานว่า Boeing แนะนำผู้ให้บริการหลักในสหรัฐทั้ง UPS FedEx แล้วก็ Western Global Airlines ให้หยุดบินไปก่อนเพื่อรอประเมินทางวิศวกรรมเพิ่ม ผลกระทบก็เอ่อถือว่าเยอะนะครับ UPS มี เอ็ม ดี สิบเอ็ด ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ของฝูงบิน ส่วน FedEx มีราว สี่เปอร์เซ็นต์แต่ทั้งคู่ก็บอกว่ามีแผนสำรองฉุกเฉินหรือ contingency plans รองรับอยู่ครับ
ส่วนที่ลุยส์วิลล์การตอบสนองในพื้นที่ก็ถือว่าเร็วมากนะคะ
ครับ ระดมคนเยอะมาก ทั้งช่วยเหลือควบคุมสถานการณ์ตั้งศูนย์ช่วยเหลือ
ที่น่าทึ่งคือการฟื้นฟูการทำงานนะคะ ศูนย์คัดแยกพัสดุเวอร์พอร์ตกลับมาทำงานได้บางส่วนในคืนถัดไปเลย
ใช่ครับ ส่วนสนามบิน เอส ดี เอฟ ก็กลับมาเปิดเต็มรูปแบบได้ใน สอง วัน ยกเว้นตรงจุดเกิดเหตุที่ NTSB ยังคุมอยู่
ค่ะ ก็สะท้อนว่าศูนย์กลางโลจิสติกส์ตรงนี้สำคัญมากจริงๆนะคะ
ใช่ครับ การฟื้นตัวเร็วก็สำคัญมาก มันต้องทำควบคู่กันไป ทั้งการเยียวยาและการให้ระบบมันเดินหน้าต่อได้ เอาละครับ ทีนี้เรามาลงลึกเรื่องวิศวกรรมไพลอนกับประวัติศาสตร์ที่ผมเกริ่นไว้ตอนต้นนิดหนึ่ง ไพลอนเนี่ยมันไม่ใช่แค่เสาแขวนเครื่องยนต์ธรรมดานะครับ มันเป็นโครงสร้างที่ซับซ้อนมาก เป็นทางผ่านของระบบสำคัญ ทั้งท่อเชื้อเพลิง สายไฟ ระบบไฮดรอลิก เชื่อมเครื่องยนต์กับปีกกับลำตัว แล้วตามหลักการออกแบบเพื่อความปลอดภัยเนี่ย ไพลอนจะมีสิ่งที่เรียกว่า fuel pin หรือสลักนิรภัย
Fuel pin
ครับ ออกแบบมาให้มันแตกหักอย่างสะอาด หรือ shear off cleanly ถ้าเครื่องยนต์เสียหายรุนแรง เช่นใบพัดแตกกระจาย เพื่อให้เครื่องยนต์มันหลุดออกไปได้ โดยไม่ไปทำลายโครงสร้างหลักของปีก หรือไปฉีกระบบสำคัญอื่น ๆ จนคุมเครื่องไม่ได้
อ๋อ คือออกแบบมาให้หลุดได้ในบางกรณีเพื่อรักษาตัวเครื่องบินหลักไว้
ประมาณนั้นครับ ให้การหลุดมันเป็นไปอย่างควบคุมได้
แต่กรณี UPS สองเก้าเจ็ดหก นี้ จากหลักฐานทั้งไฟไหม้รุนแรงที่ปีก เสียงเตือนต่างๆ มันดูเหมือนจะไม่ใช่การหลุดแบบสะอาดแบบนั้นนะคะ
ใช่ครับ มันดูเหมือนการฉีกขาดอย่างรุนแรง หรือ violent detachment ซึ่งน่าจะทำให้ระบบสำคัญ เช่น ท่อเชื้อเพลิง สายไฮดรอลิก มันเสียหายไปด้วย ก็เลยนำไปสู่ไฟไหม้ที่คุมไม่ได้ แล้วก็การสูญเสียการควบคุมในที่สุด
ค่ะ
และนี่แหละครับ คือจุดที่มันโยงไปถึงเงาสะท้อนจากอดีตที่น่ากลัวมากครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์การบินสหรัฐ ผู้เชี่ยวชาญหลายคนเชื่อมโยงเหตุการณ์นี้กับอุบัติเหตุของ American Airlines เที่ยวบิน หนึ่งเก้าหนึ่ง เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ครับ
โอ้โห สี่สิบหก ปีที่แล้ว
ครับ
ความคล้ายคลึงมันน่ากลัวจริง ๆ นะคะ เที่ยวบิน เอ เอ หนึ่งเก้าหนึ่ง เป็นเครื่อง ดี ซี สิบ ซึ่งก็คือรุ่นก่อน เอ็ม ดี สิบเอ็ด
ใช่ครับ รุ่นพี่มันเลย
แล้วก็เจอเหตุการณ์แทบจะเหมือนกันเป๊ะ คือเครื่องยนต์เบอร์หนึ่งด้านซ้ายกับไพลอนทั้งยวง หลุดออกจากปีกตอนกำลังวิ่งขึ้นที่ชิคาโก
ใช่ครับ เหมือนกันมาก ๆ และบทสรุปของ N T S B ตอนนั้นชี้ชัดเลยว่า สาเหตุของ เอ เอ หนึ่งเก้าหนึ่ง ไม่ได้เกิดจากข้อบกพร่องในการออกแบบไพลอน แต่เกิดจากขั้นตอนการบำรุงรักษาที่ไม่เหมาะสม หรือ improper maintenance procedures
การซ่อมบำรุงอีกแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ ตอนนั้น American Airlines แล้วก็มีสายการบินอื่นด้วย ใช้วิธีลัดไม่ตรงตามคู่มือผู้ผลิต คือใช้รถยกหรือ forklift ยกเอาเครื่องยนต์พร้อมไพลอนทั้งชุดออกมาพร้อมกันเลยทีเดียว เพื่อประหยัดเวลาประหยัดคน
อ้าว ทำแบบนั้นได้เหรอคะ
ไม่ควรทำครับ การทำแบบนั้นมันไปสร้างรอยแตกร้าวขนาดเล็ก หรือ stress fractures ที่มองไม่เห็น ขึ้นบนโครงสร้างส่วนหลังของไพลอน โดยที่ไม่มีใครรู้ พอรอยร้าวนี้มาเจอแรงมากๆตอน take off ซ้ำๆ มันก็เลยแตกหักออกมาทันที
โห เพราะวิธีซ่อมที่ไม่ถูกต้องแท้ๆเลย
ครับ และนี่คือสิ่งที่เรียกว่าสมมุติฐาน เอ เอ หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือ เอ เอ หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง Hypothesis ที่กำลังขับเคลื่อนการสืบสวน UPS สองเก้าเจ็ดหก อย่างเข้มข้นตอนนี้เลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
มันอธิบายได้เลยว่าทำไม N T S B ถึงพุ่งเป้าไปที่ประวัติการซ่อมไพลอนของ เอ็น สองห้าเก้า ยู พี เป็นพิเศษ ทำไมเรื่อง delay สอง ชั่วโมงกับการทำงานที่เครื่องยนต์สายก่อนบินมันถึงสำคัญนัก และทำไม FAA ถึงสั่งตรวจด้วยอัลตราซาวด์
ก็เพื่อหารอยร้าวแบบเดียวกับ เอ เอ หนึ่งเก้าหนึ่ง นั่นเอง
ถูกต้องครับ แล้วการที่อุตสาหกรรมทั้ง UPS FedEx Boeing ตอบสนองเร็วมากสั่งหยุดบินกันก่อนเนี่ย ก็เพราะเขารู้จักบทเรียนจาก เอ เอ หนึ่งหนึ่งเก้า ดี และรู้ว่าถ้าไพลอนของเครื่องตระกูล ดี ซี สิบ เอ็ม ดี สิบเอ็ด พังเมื่อไหร่ ปัจจัยเสี่ยงอันดับแรกที่ต้องสงสัยเลยคือเรื่องการบำรุงรักษา
สรุปอีกครั้งนะคะ เหตุการณ์ UPS สองเก้าเจ็ดหก เกิดจากไพลอนกับเครื่องยนต์เบอร์หนึ่งหลุดออกมารุนแรงตอนวิ่งขึ้น ซึ่งน่าจะเกิดหลัง วี หนึ่ง ไปแล้ว ทำให้นักบินมีเวลาแค่ ยี่สิบห้า วินาที ในการพยายามควบคุมสถานการณ์ที่แทบเป็นไปไม่ได้
ครับ
การสืบสวนตอนนี้ก็เลยพุ่งเป้าไปที่ประวัติการซ่อมบำรุงของเครื่องบินอายุ สามสิบสี่ ปีลำนี้ ที่ผ่านการดัดแปลงมาแล้ว โดยมีปมเรื่องกิจกรรมก่อนบินที่ยังไม่เคลียร์ และก็มีความคล้ายกับ เอ เอ หนึ่งร้อยสิบเก้า อย่างน่ากังวลมากๆ
มันสะท้อนความกังวลจริง ๆ ว่านี่อาจจะไม่ใช่ปัญหาแค่ลำเดียว อาจจะเป็นปัญหาเชิงระบบที่เกี่ยวกับความล้าของเครื่องบินที่อายุเยอะ หรืออาจจะมีปัญหาในขั้นตอนการซ่อมบำรุงที่ใช้กันทั่วไป ซึ่งต้องตรวจสอบต้องแก้ไขให้เรียบร้อยก่อน ถึงจะมั่นใจให้ฝูงบิน เอ็ม ดี สิบเอ็ด กลับมาบินได้อีกครั้ง
ค่ะ และนี่ก็เป็นคำถามที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันต่อนะคะ จากบทเรียนของ เอ เอ หนึ่ หนึ่งเก้าหนึ่ง และการที่ครั้งนี้ก็มุ่งไปที่การบำรุงรักษาอีกแล้ว เหตุการณ์นี้มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับความท้าทายในการดูแลฝูงบินที่อายุเยอะขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะเครื่องที่ถูกดัดแปลงการใช้งานมาแล้วแบบนี้ แล้วมีบทเรียนอะไรที่เราต้องเรียนรู้เพิ่มอีกไหมคะ เกี่ยวกับการกำกับดูแล การตรวจสอบ การจัดการความเสี่ยง เพื่อให้มั่นใจในความปลอดภัยของโครงสร้างพื้นฐานการบินที่สำคัญเหล่านี้ต่อไปในอนาคต
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ